โอ้เพียบเลยของ ตลาดเชียงกง ที่ชลบุรี มี หัวยอยมียอยอันนี้ยอย อี ดี สามสามทั้งนั้นเลยนี่ นี่ยอย อี ดี สามสาม ยอย อี ดี สามสามแล้วก็ยอย ไอ้นี่ ดูเครื่อง ดูเครื่องยนต์ และดู สินค้าที่แกะแล้วเยอะมากเลย ของมากหน้าหลายตาเยอะ โอ้อันนี้ก็มีนี่ว่าตะแดงตะแดงไอ้ที่ว่าชั้นอันเนี้ย
เออเฮ้ยนี่ไง นี่มันชั้นนะ
เออ อันนี้เบรกลม เจอไหม
ยังไม่เจอเดี๋ยวยังไม่เจอใช่ไหม
เออ ยังไม่เจอ เดี๋ยวไปไล่เครื่องหน่อย อันนี้เป็นเครื่องอันนี้เป็น เครื่อง อันนี้เป็นจานคาดเก่าเป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาดใหญ่ นี่เป็นเครื่องมังกรทอง มากหน้าหลายตามากเลยเครื่องยนต์ ตลาดเครื่องยนต์ชลบุรี ที่ร้านแสงยนต์เท่านั้น พวกโคมงคอม้าพวก เกียร์ เกียร์ก็มีเยอะเลยตอนนี้ เครื่องเครื่องยนต์ เยอะมากเครื่องแดงเครื่องอะไรเครื่องทุกชิ้นทุกขนาด และ เบ็ดเตล็ด เจอไหมอ่ะ เขาเจอยัง ยัง
หาไม่เจอแกเอาที่เลย หมดเรื่องเลย
ตัวนี้ ตวงสี่พันห้าเลยนะเกือบห้าพันไปนะไม่ใช่ถูกๆมันแสดง
ใช่
ตัวนี้ก็
อืม
อืม ตัวนี้เข้าข้างเสียบข้าง
ก็ขาแกก็มีเข้าหรือเปล่า
เท่า
เข้า
ขามเท่ากันหมดเนี่ย สายพานสองเส้นเหมือนกัน ตัวเดียวกัน อันนี้เครื่อง ตีสามสาม เหมือนกับเครื่องผมที่ใช้อยู่เลยอะ
นี่มันของอะไรของนิสสันเหรอ
นิสสันคาร์บอน อี ดี สามสาม นั่นก็ใช่อะเห็นไหมอะ เนี่ย คุณอะสองตัวสามตัวใช่หมดเนี่ย เนี้ย เนี่ย ชุดเนี่ย ชุดเครื่องพร้อมเกียร์ เนี่ยอีตัวพวกไอ้เนี่ยก็ใช่
ไอ้ตัวนี้ไม่สวยตรงนี้แตก
เออไม่สวยเอาแตกตัวนี้เนี่ยสองสามตัวใช่หมดมั้ง
ไปดูชั้นบน
เออ
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ชั้นบน ใช่เลยอ่ะ แมวเป็นไงมีสวยบ้างไหม คุณพี่ แมวสิ หนึ่งสองสามแมว ขึ้นไปบ้างสิ
เดี๋ยวให้ลูกค้าดูก่อน
แมวแมว
เนี่ยรุ่นนี้ชอบป่ะ
ไหน
สิบสี่ครีม สิบเจ็ด สิบสอง
เอ๊ะรุ่นนี้มัน รุ่นเดียวกับไอ้ที่ว่าผมเอามาเปล่าไม่รู้
มีตัวอย่างมาด้วยเหรอ
มี ที่รถคันขาวอ่ะ
อาร์มอย่าเพิ่งถอดมีตัวอย่างมาด้วย
รถคันขาวอ่ะ
อาร์มเดี๋ยวไปเอาตัวอย่างมาเทียบก่อน
ว่าจะขาเท่ากันจะขาเท่ากันแล้ว
ใช่เพราะรุ่นนี้ขามกว้าง
แต่ เออ อยู่อีอีตัวค่ะตัวรถคันขาวอ่ะ รถคันขาวแสดงพาเขาไปดูรถหน่อยเออพาเขาไปดูหน่อยสิเดี๋ยวมันผิดพลาด
ได้เก่าไปเลยอ่ะเสียไม่ชาร์จหรอ
ไม่ชาร์จผมโดนวันก่อนนี่ก็
อืม
โดนไปสองเที่ยวละ
อืม
โดนเยอะเอาซื้อแบตไปสามลูกแล้ว
นึกว่าเป็นแบต
จอดกาวลง ที่แรกนึกว่าเป็นแบตกาวลงผมก็รู้พอรู้อยู่ว่าเอ้ยสงสัยต้องกาวแน่
เออ
ด้วยมากรุ่นตัวเนี้ยมักจะเป็นตัวคล้ายๆตัวเก่ามัน
อันนี้เครื่องใส่รถหรือทำอะไรอ่ะ
ตัวนี้ตัวเล็ก ท่อ
ขึ้นท่อ
ขึ้นท่อ ได้ชาติได้อะไรได้สตาร์ผมก็มาซื้อที่เนี่ยแต่ร้านตอนนั้นซื้อเครื่องผมซื้อร้านนั้นมันมีร้านนี้
ครับ อืม
ตอนนี้เกียร์ตัวเท่าไหร่ไม่รู้เนี่ย
โอ้ยเกียร์แพงหางยาวด้วย
เออ
หางยาวแพง
ตอนนี้เกียร์อยู่ประมาณ
มีสโลต้องถามลูกพี่ดู หลายตังค์อยู่
ถาม ถามไอ้น้องผู้หญิงอ่ะรู้ไหม
ไม่รู้อันนั้นลูกสาว
ลูกสาวเขาไม่เถอะ
ครับ
ต้องถามลูกพี่
ต้องถามลูกพี่ ถามพ่อเขาป้า
มีตัวเนี้ยมั้งพอใช้ได้นะ สวยๆตัวนั้นเหมือนกันไหม
ตูดใหญ่เปล่า ตูดใหญ่เหรอ
นั่นน่ะ
อ๋อ
เป็น
ทรงนี้เลยอ่ะ
เออ
สองร่องอ่ะโมเล่
สองร่องร่องใหญ่ เล่ใหญ่
ก็มีสองลูกเนี้ยเหมือน
สองลูกเนี่ยเหมือน
ครับ
พี่ ลูกนี้เหมือน เนี่ยลูกพี่ตัวนี้ดีกว่ามั้งเนี่ยมันคล้ายกันมั้งตัวนี้คล้ายกันไหมผมว่าตัวนี้จะคล้ายเนี่ย
เหมือนกัน
เออเนี่ยตัวเนี้ย
เท่ากัน
ตัวกลางเนี่ย ตัวกลางเนี่ยสวย แม่ ตัวนั้นมันแตกเนี่ยตัวกลางอะตัวกลางเนี่ย เนี่ยตัวกลางดีกว่า ว่าคล้ายคลึงกันหน่อย โอ้
เฮ้ย โอ้ยเยอะอย่างเงี้ยยัง หายากเนาะ เยอะ
เครื่องใหญ่ๆทั้งนั้น
นะ
ฮะ
อะไรจะป่านนั้น
<laughs> เครื่องใหญ่ๆจะโละไส้ให้เราแล้ว เออมาซื้อไดชาร์จ ต้องแกะ ตรงนี้ให้เราเลย มันวินใหญ่เท่ากันใช่ไหม
อะ
วินใหญ่เท่ากันไหม
วินวินเล็กกว่าหน่อยนึง
เออมันใส่ร่อง
ถอดสับเปลี่ยนก็ได้เอาของเดิมใส่เอา
ฮะ ฮะ
ถอดสับมูเล่เดิมใส่ก็ได้
สำคัญผมไม่มีที่ถอดถอดนะสิผมไม่มีนั่นถอดออกเปลี่ยนให้ผมหน่อยได้ไหมอ่ะ
ลองดู
เดี๋ยวถอดเปลี่ยนผมไม่ค่อย
แต่ถ้าถ้าถ้าวินเล็กนี่ มันจะชาร์จล่องเร็ว
มันมันเออมันกาเดนี่เร็วอ่ะมันมันต้องตัวนั้นอ่ะมันทีเราใส่
จะชาร์จเร็ว
หืม
มันจะชาร์จเร็วไป
ไหน ตัวไหน
เนี่ย
ทำไมอ่ะ
มันเร็วไป ถ้ามันเล็กอ่ะมันจะเร็ว ถ้ามันใหญ่มันจะช้า
ก็นี่แหละมันจะเป็นร่องวินอยู่ ลูกละสี่พันห้า จริงของเก่ามันไม่น่าเสียไวเลยนะเนาะ ปรับเสียไวไปได้
มันจะได้ของใหม่
มันจะได้ของใหม่ <laughs> โอ้โห
ถามถอดได้หมดเลยอ่ะถอดทุกช่วงถอดทุกชิ้นถอดจริงแล้วอ่ะ